นางสนมแห่งฟินิกซ์ พิชิตโลก บทที่ 686 ไม่ทราบสาเหตุ ในขณะนี้ชายผู้นั้นโกรธเป็นธรรมดาเขาเฝ้าดูนางล้มลงบนขั้นบันไดที่ประตูเขาใจดีพอที่จะส่ง นางกลับเพราะกลัวว่านางจะเป็นหวัดและไม่สบายนางคงไม่เป็นไรถ้านางไม่เห็นคุณค่าในขณะที่เขากำลังจะโจมตีเสียงตื่นตระหนกของเฟิ่งหยินซวงก็ดังขึ้นข้างนอก ฮั่นเอ๋อตื่นเถิดอย่าทำให้ข้ากลัว เกิดอะไรขึ้นกับนายน้อยหงหลวนและอาเฉินมองหน้ากันแล้วทั้งสองก็ลุกขึ้นและรีบออกไป ทันทีในสนามหญ้าเฟิ่งหยินซวงยืนอยู่ที่ประตูโดยถือฮันเอ๋อด้วยใบหน้าที่เป็นกังวลเมื่อมองไปที่ชายร่างเล็กในอ้อมแขนของนางใบหน้าของเขาซีดและหลับตาและไม่ว่านางจะเรียกอย่างไรก็ไม่มีเสียงตอบรับหัวใจของหงหลวนก็กำแน่นเช่นกันเมื่อคืนนายน้อยยังสบายดีก่อนนอนทำไมจู่ๆนางก้าวไปข้างหน้าทันทีเพื่อตรวจสอบอาการของฮันเอ๋อและเห็นว่าแขนขาของเขาเย็นแต่ร่างกายและหน้าผากของเขาร้อนเล็กน้อยในสถานการณ์เช่นนี้เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อคืนเขาเป็นหวัดก่อนที่พวกเขาจะออกมาพวกเขาได้นำยาของชูทันจำนวนมากมาเพื่อพัฒนายาพิเศษและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมีประโยชน์แล้วเมื่อเห็นความตั้งใจของนาง ชายคนนั้นก็หยุดอยู่ตรงหน้านางทันที ท่านกำลังทำอะไร ข้าแค่หวังว่าท่านจะไม่ทำอะไรโง่ๆนายน้อยอายุเพียง5 ขวบ และความต้านทานของเขา อ่อนแอกว่าผู้ใหญ่เป็นพิษ3 จุด ตอนนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสาเหตุที่แน่ชัดของโรคของเขาท่านจึงต้องให้ยาแก่เขา ถูกต้องแต่ไม่มีทางที่ยาของชูทันจะผิดพลาดเฟิ่งหยินซวงก็ระมัดระวังเล็กน้อยเช่นกัน อาเฉินพูดถูกพาฮันเอ๋อไปหาหมอก่อน หงหลวนกลับไปที่บ้านเพื่อเอาเงินอาเฉินเตรียมมาส่วนคนอื่นๆก็ออกไปให้เร็วที่สุด บนรถม้าเฟิ่งหยินซวงกอดฮันเอ๋อไว้ในอ้อมแขนแน่นเห็นเขาอยู่ในอาการโคม่าดวงตาของนางเป็นสีแดงและนางก็สำลักหลายครั้งหงหลวนมองนางและต้องการปลอบนางแต่นางไม่รู้จะพูดอย่างไรแม้ว่าวันธรรมดานางจะชอบทะเลาะกับนายน้อยอยู่เสมอและดูไม่เหมือนแม่เลยแต่ทุกคนก็เห็นว่านางรักลูกชายมากเพียงใด ตอนที่นางตั้งท้องนายน้อยนางประสบกับปัญหาหลายอย่างเช่นการสูญเสียญาติสนิท การ เป็นพิษและอื่นๆและมันยากยิ่งกว่าที่นางจะเสียชีวิตระหว่างการคลอดบุตรมันไม่ง่ายเลยที่แม่และลูกชายจะรอดชีวิตไม่มีแม่คนไหนในโลกที่ไม่รักลูกสำหรับผู้หญิงนายน้อยคือชีวิตของนาง นางได้แต่ปลอบใจว่า ท่านหญิงอย่าคิดมากตราบใดที่ท่านพบหมอท่านจะสบายดี น้ำตาที่เฟิ่งหยินซวงกลั้นไว้เป็นเวลานานก็ร่วงหล่น อย่างไรก็ตามฮันเอ๋อมีสุขภาพแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กและไม่ค่อยป่วยเช้านี้ข้าเห็นเขานอนหลับ สนิทข้าอยากจะปลุกเขาหลังจากทำอาหารเช้าแต่เมื่อข้ากลับไปที่ห้องเขายังคงอยู่ในอาการงุนงงทุกทีบอกเรียกอย่างไรก็ไม่มีสติข้ากลัวจริงๆอย่ากลัวหมอจะมาเร็วๆนี้ หงหลวนเปิดม่านรถเป็นครั้งคราวเพื่อมองไปข้างนอกและอดไม่ได้ที่จะบ่นว่าทำไมเขาถึงขับช้า จังถ้าเพียงแต่เร็วกว่านี้ด้วยอารมณ์แห่งการรอคอยและทรมาน ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโรงพยาบาลหลังจากที่รถม้าหยุดลงเฟิ่งหยินซวงก็เดินลงมาทันทีพร้อมกับฮานเอ๋อในอ้อมแขนของนางเกือบจะพุ่งเข้าไป หมอหมออยู่ไหน ในเวลานี้ไม่มีผู้ป่วยในโรงพยาบาลมีเพียงหนึ่งคนที่นั่งอยู่ในห้องโถงและเด็กฝึกงาน2 คน เมื่อ เห็นพวกเขาบุกเข้ามาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ บทที่ 687 ท่านแม่รักลูก ชายชราที่มีเคราสีเทาออกมาจากด้านในเมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังรีบเขารีบถาม เกิดอะไรขึ้น เฟิ่งหยินซวงพูดทั้งน้ำตาว่า ท่านหมอจู่ๆลูกชายของข้าก็มีอาการเสื่องซึมข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร กรุณาตรวจอาการของเขาด้วย ลูกชาย เมื่อชายชราเห็นว่าผมของนางไม่ได้มัด นางดูสง่างามและสวยงามและอารมณ์ของนางก็โดดเด่น นางเหมือนผู้หญิงในวัย 20 หรือ 18 ปีแต่หลังจากนั้นหมอก็ใจบุญและเขาก็ไม่มีความคิดที่จะนินทาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมากนัก ดังนั้นเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่ทารกน้อยแสนสวยในอ้อมแขนของนางอย่างรวดเร็ว เอาเด็กมาให้ข้าดูหน่อยสิ เฟิ่งหยินซวงรีบกอดฮันเอ๋อและม้วนแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นข้อมือที่ขาวและบอบบางของเขา หลังจากการวินิจฉัยชีพจรแพทย์ขมวดคิ้วเล็กน้อยราวกับว่าเขาไม่แน่ใจเล็กน้อยเขากลั้นหายใจอีกครั้งและมองดูอย่างจริงจังอีกครั้งหัวใจของเฟิ่งหยินซวงเต้นแรงตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนางเห็นหมอขมวดคิ้วหัวใจของนางแทบจะกระโดดไปที่คอของนาง ตามประสบการณ์ทางการแพทย์30 ปีของชายชราเด็กคนนี้ น้ำเสียงที่ไม่เร่งรีบของเขาทำให้อาเฉินและหงหลวนที่ยืนอยู่ที่ประตูกระตือรือร้นที่จะรีบเข้าไป เอาดาบจ่อคอของเขาโดยตรงขอให้เขาพูดทันทีและรวบรัดเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดาแต่เป็นนายน้อยแห่งวังในตำนานของพวกเขานี่คือหัวใจและจิตวิญญาณขององค์เทพและพอรัมเสสีหากเกิดอะไรขึ้นกับนายน้อยพวกเขาทั้งหมดคงไม่อยากมีชีวิตอยู่หัวใจของเฟิ่งหยินซวงสั่นสะท้านด้วยความกลัวและตื่นตระหนกเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ไม่มีอะไรผิดปกติกับร่างกายของเขา ยังดีกว่าเด็กทั่วไปด้วยซ้ำ หมอพูดพลางลูบเครา อารมณ์ของเฟิ่งหยินซวงผันผวนพร้อมกันและนางเกือบจะหมดลมหายใจถ้าไม่มีปัญหาแล้วทำไมฮานเอ๋อถึงไม่ตื่นนี่เป็นอาการที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่านหมอที่ท่านพูดจริงหรือเปล่า เฟิ่งหยินซวงไม่สามารถช่วยยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จริงอยู่คนแก่เป็นหมอมาหลายปีแล้วไม่เคยวินิจฉัยผิดเลยไม่เชื่อก็ไปหาหมอคนอื่นเถอะ เฟิ่งหยินซวงก็ไม่เชื่อเช่นกันแต่นางกังวลเกี่ยวกับฮานเอ๋อเกินกว่าจะปล่อยให้เขาประสบ อุบัติเหตุดังนั้นนางจึงรีบอุ้มฮานเอ๋อและเดินออกไปที่ประตู นางถามคลินิกการแพทย์3แห่งติดต่อกันล้วนเป็นแพทย์ที่มีประสบการณ์สูงแต่ผลลัพธ์เหมือนกันทุกประการเฟิ่งหยินซวงไม่รู้ว่าควรถอนหายใจด้วยความโล่งอกหรือประหม่ามากขึ้น นางกอดเขาแน่นตลอดทางแม้จะเหนื่อยนางก็ไม่อยากปล่อยเขาไป ในเวลานี้คนตัวเล็กในอ้อมแขนของนางค่อยๆลืมตาขึ้น ท่านแม่ เสียงที่นุ่มนวลและคุ้นเคยนี้ทำให้น้ำตาของนางร่วงหล่นในที่สุดเขาก็ตื่นขึ้น ท่านแม่ขอรับร้องให้ทำไม ฮันเอ๋อมองนางด้วยความสงสัยไม่เข้าใจว่าทำไมนางถึงกลายเป็นแบบนี้เมื่อเขาตื่นขึ้นเขายื่น มือเล็กๆของเขาออกไปเพื่อเช็ดน้ำตาของนางอย่างชาญฉลาดเฟิ่งหยินซวงไม่สนใจที่จะอธิบายนางมองเขาอย่างประหม่าและถามว่า ฮันเอ๋อ ตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง ข้าสบายดีข้านอนหลับสบายแล้ว และตอนนี้ข้าก็สบายมาก หงหลวนอดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกพวกเขาทั้งหมดกังวลเกี่ยวกับเขาแทบบ้าและผลที่ตามมาก็ เป็นเพียงสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดอย่างไรก็ตามมันแปลกเกินไปมีเพียงดวงตาของชายที่อยู่ข้างหลังเขาเท่านั้นที่มืดลงอาการนี้ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อยหรือไม่ นายน้อยคือเวลาที่ดีที่สุดในการค้นพบความแข็งแกร่งภายในของเขานอกจากพรสวรรค์ของเขา เองแล้วหากเขาสามารถเพิ่มความช่วยเหลือจากภายนอกได้เขาสามารถบรรลุผลสำเร็จ2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว หากพลังภายในถูกฉีดเข้าไปในรูหลับพลังชีที่แท้จริงในร่างกายสามารถหมุนเวียนเป็นเวลา1 สัปดาห์และจะมีเสถียรภาพมากขึ้น นี่ คือเหตุผลที่เจ้านายสามารถทรงพลังได้ตั้งแต่อายุยังน้อยจนถึงขีดสุด บทที่ 688 นำมันกลับมารวมกัน แต่ความสามารถแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีได้นายน้อยเป็นบุตรของพระเจ้าและเขามีพรสวรรค์ ตามธรรมชาติถ้ารวมกับคำสอนส่วนตัวขององค์ท่านจะดีกว่าสีฟ้าแน่นอนดูเหมือนว่าเมื่อเขาไม่อยู่เมื่อวานนี้พ่อและลูกชายของพวกเขาได้พบกันแล้วการสอนศิลปะการต่อสู้เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเป็นเรื่องน่าตกใจมันจะทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวจริงๆเมื่อฮันเอ๋อตื่นขึ้น ในที่สุดเฟิ่งหยินซวงก็รู้สึกโล่งใจหลังจากยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเขาไม่เป็นไร ท่านแม่ปล่อยข้าไปเองได้ คนตัวเล็กอยู่ในอ้อมแขนของนางและเขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อยหลังจากที่เขาอายุได้3 ขวบ แม่ ของเขาก็ไม่ค่อยจะกอดเขาเลยเมื่อเขาอยู่ในวังในตำนานเขามักจะกอดแม่ของเขาแต่พ่อของเขาอุ้มเขาไว้ข้างๆโดยบอกว่าแขนของแม่ของเขาเป็นของสามีของเขาเองเขาต้องการให้เขาอุ้มลูกสะใภ้ในอนาคตของเขา เขาไม่โกรธไม่พอใจก็ท้วงแต่แขนเล็กจะบิดเลยต้นขาได้อย่างไรเขาจึงได้แต่ก้มหน้ารับชะตา กรรมตอนนี้เขาโตแล้วและเขารู้ว่าการถูกแม่จูบนั้นยากเกินไปเขาจึงอยากเดินลงมาคนเดียว เฟิ่งหยินซวงเพิ่งประสบกับความหวาดกลัว ดังนั้นครั้งนี้เคนหยีจะเป็นเช่นไรมันยังไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะสนิทสนม ฮันเอ๋อวันนี้เราไม่ไปซ้อมกันมีอะไรอยากกินไหม แม่จะกลับไปทำให้ คนตัวเล็กแหงนมองท้องฟ้าด้วยความสงสัยว่าวันนี้พระอาทิตย์จะไม่โผล่มาจากทางทิศตะวันตก ใช่ไหมรู้สึกอย่างไรที่จู่ๆแม่ของข้าก็อ่อนโยนขึ้นมากและนางก็ยังใจดีกับเขามากอย่างไรก็ตามเขาจะปฏิเสธผลประโยชน์ที่เขาพูดถึงได้อย่างไรและจดรายการอาหารมากมายในคราวเดียวทันทีเฟิ่งหยินซวงยิ้มและพยักหน้าจำทุกอย่างได้ งั้นไปซื้อของกัน ดังนั้นเดิมทีคนกลุ่มหนึ่งเดินเท้าไปตามถนนเพื่อไปยังคลินิกการแพทย์แต่บังเอิญไปกลางทาง ที่ตลาดผักเพียงแค่เดินไปที่ถนนก็มีผู้หญิงในชุดมอมแมมวิ่งเข้ามาหานางตามด้วยชายฉกรรจ์ 2-3 คนถือไม้ไล่ตามพวกเขามา หยุดอย่าวิ่ง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เมื่อเฟิ่งหยินซอวอเห็นผู้หญิงวิ่งตุปตุปตุเปตมาทางนี้นางกลัวว่าฮันเอ๋อจะถูกตีนางจึงรีบดึงเขาไว้ข้าง หลังนางเมื่อผู้หญิงคนนั้นวิ่งไปหานางนางถูกต้นไม้ข้างถนนชนล้มลงกับพื้นในสภาพที่อับอายขายหน้าคนที่อยู่เบื้องหลังไล่ตามนางทันทีและล้อมนางไว้ ชายผู้เป็นหัวหน้ามีใบหน้าดุร้ายมีไฝดำขนาดใหญ่ที่แก้มก้าวไปข้างหน้าและเตะผู้หญิงอย่างรุนแรง มันกำลังตามหาความตายจริงๆ เจ้าไม่แม้แต่จะถามเราว่าฮุยหงลัวอยู่ที่ไหนนางสนมของ เจ้าขายเจ้าให้เราด้วยเงิน50ตำลึงจากนี้ไปเจ้าเป็นคนจากฮุยหงลัวและเจ้ายังต้องการที่จะหนีวันนี้ข้าจะขัดขวางเจ้า เมื่อเห็นว่าไม้ใหญ่ในมือของเขากำลังจะเหวี่ยงลงอย่างรุนแรงหัวใจของเฟิ่งหยินซวงก็แน่นขึ้น และในขณะที่นางกำลังจะหยุดมัน หงหลวนก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วแยกเขาออกด้วยฝักดาบ ใครกล้ายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของเหลาซือ จู่ๆชายร่างใหญ่ก็โกรธจัดและเมื่อเขาหันศีรษะไปเขาก็เห็นหญิงสาวในชุดสีแดงดวงตาของ นางเย็นชาและไม่แยแสราวกับว่ามีควันจางๆลอยอ้อยอิ่งและสีหน้าของเขาก็เศร้าหมองทันที วันนี้ข้าเจอสวยอีกแล้ววันนี้ข้าโชคดีข้าจะพาพวกเขากลับไปด้วยกัน ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกับมือกุมเข่าและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หงละ วนขมวดคิ้วเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของนาง นางเอียงศีรษะเล็กน้อยและเห็นชายคนหนึ่งถอนสายตาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและนางก็เข้าใจในทันทีเมื่อเขาออกจากบ้าน เขามักจะปกปิดความจริงที่ว่าเขารู้ศิลปะการต่อสู้แม้ว่าจะมีอันตรายใดๆมันก็ขึ้นอยู่กับนางที่จะเป็นผู้นำไม่คาดคิดว่าครั้งนี้เขาจะแอบลงมือ บทที่689 โฉนดขาย ทันใดนั้นชายร่างใหญ่ก็โกรธจัดและตะโกน ใครกันปิดล้อมสถานที่นี้ทันทีทุกคนจะปล่อยมันไปไม่ได้และใครกล้าที่จะยั่วยุคนที่เมาใน ตึกแดงพวกมีนคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ เดิมทีเฟิ่งหยินซวงกังวลว่าฮันเอ๋อจะกลัวแต่คนตัวเล็กโผล่หัวออกมาและมองอย่างอยากรู้อยาก เห็นและมีความรู้สึกตื่นเต้นในดวงตาของเขาราวกับว่าเขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะสนุกมากขึ้นผู้หญิงคนนั้นทั้งตกใจและกลัวเมื่อนางเห็นใครบางคนปรากฏตัวขึ้น นางกระโดดขึ้นต่อหน้าพวกเขาทันทีเพราะกลัวว่าพวกเขาจะจากไปและปล่อยให้นางอยู่คนเดียว โปรดช่วยข้าด้วยเดิมทีข้าเป็นผู้หญิงจากครอบครัวที่ดีแต่พวกเขาบังคับให้ข้าเป็นโสเภณี ถ้า ข้าถูกจับได้ข้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตาย พวกเขาไม่จำเป็นต้องใส่ใจเรื่องนี้ในตอนแรกแต่ปัญหาต้องมาที่หน้าประตูในสถานการณ์เช่นนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะออกไปแม้ว่าพวกเขาจะต้องการก็ตามแม้ว่าฮั่วเฉิงจะไม่ใช่เมืองหลวง แต่การบริหารของรัฐบาลจะหย่อนยานได้อย่างไร กฎแห่งฟ้านั้นชัดเจนเหลือเกินกลางวันแสกๆมีคนกล้าปล้นผู้หญิงในตระกูลดี เจ้าไม่กลัวว่า รัฐบาลจะมาตรวจสอบหรือ แต่นางไม่ต้องการอีกฝ่ายไม่เพียงแต่ไม่กลัวเท่านั้นแต่ยังปล่อยคำพูดบ้าๆออกมาด้วย ไปเถอะเรามีสัญญาซื้อขายของนางตัวอักษรสีขาวและสีดำและลายเซ็นของนางเป็นหลักฐาน แม้ว่าเจ้าจะฟ้องฮ่องเต้ข้าก็ไม่กลัวดอ ทันใดนั้นเฟิ่งหยินซวงก็งงงวยเล็กน้อยถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องการจริงๆทำไมนางถึงเดิมพันด้วย ตัวเอง แม่นางเจ้าถูกบังคับ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นด้วยน้ำตาคลอและกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ในเวลานี้เฟิ่งหยินซวง ยืนอยู่ที่นั่นด้วยความประหลาดใจ เป็นเจ้านั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็ตกตะลึงเช่นกันราวกับว่านางรู้สึกคุ้นเคยกับผ้าคลุมสีขาวของนางแม้จะเป็นการ พบกันเพียงช่วงสั้นๆแต่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันและพวกเขาไม่สามารถลืมกันได้เร็วขนาดนี้ เฟิ่งหยินซวงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเรียกชื่อของนางเจ้าคือ หยุนเอ๋อ ถ้านางจำไม่ผิด นั่นคือ สิ่งที่เศรษฐีเรียกนางในตอนนั้นหนิงหยุนตอบสนองอย่างรวดเร็วและนางรู้สึกประหลาดใจมากกว่าเล็กน้อยเมื่อตกใจไม่คาดคิดมาก่อนว่านางจะได้พบกับผู้มีพระคุณที่เคยช่วยชีวิตนางไว้เมื่อถูกลดตัวลงมายังสถานที่นี้คราวนี้นางรอดแล้วจริงๆนางคุกเข่าลงกับพื้นทั้งน้ำตาและพูดว่า ข้าเองผู้มีพระคุณช่วยข้าด้วยพวกเขาทั้งหมดไม่ใช่คนดี แน่นอนว่าเฟิ่งหยินซวงสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้แต่นางไม่เข้าใจว่านางลดระดับตัวเองไปที่ชั้น หนึ่งของคิงผิงได้อย่างไร ข้าต้องการช่วยเจ้า แต่ถ้าการกระทำของเจ้าอยู่ในมือของพวกเขาจริงๆเรื่องนี้จะยากสัก หน่อย ถ้าพวกเขาสามารถช่วยนางได้ชั่วขณะหนึ่งพวกเขาก็ไม่สามารถช่วยชีวิตนางไปตลอดชีวิตได้ แม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะนางในตอนนี้แต่พวกเขาก็หาทางพานางกลับมาได้เสมอตราบใดที่นางยังมีพฤติการทรยศอยู่ในมือแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับรัฐบาล นางก็จะเป็นคนที่ผิดจู่ๆนางก็นึกถึงบางสิ่งและถามแปลกๆเล็กน้อย เมื่อข้าพบเจ้าในเมืองหงเย่คู่มั่นของเจ้าไม่ได้อ้อนวอนเจ้าและสัญญาว่าจะไม่ไล่ตาม จากนั้นเจ้าสามารถกลับไปอยู่กับพ่อและมีชีวิตที่ดีได้ จะเกี่ยวข้องกับพวกเขาทำไมหนิงหยุนก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันความรำคาญและความคับแค้นใจไม่รู้จบฉายอยู่ในน้ำตาของนางในท้ายที่สุดนางยังคงสำลักและพูดว่า เป็นเพราะข้าสับสนเกินกว่าจะฟังคำแนะนำของท่าน จางหลางและข้าตกลงที่จะพบกันที่ฮั่ว เฉิงในอนาคต ดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อตามหาเขาโดยไม่มีพ่อแต่ข้าไม่เคยคิด บทที่ 690 คนตาบอด แม้ว่านางจะไม่พูดอะไรต่อไป แต่คนอื่นก็สามารถเข้าใจได้จางหลางคนนั้นอีกแล้วเขาไม่เพียง ยุยงให้หนิงหยุนหนีในวันก่อนการแต่งงานเท่านั้นแต่หลังจากเหตุการณ์ถูกเปิดเผยเขาก็ทิ้งนางไว้ตามลำพังและปล่อยให้นางแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดไว้เพียงลำพังผู้ชายแบบนี้ไม่สมควรที่จะรักเลยในเวลานั้นเฟิ่งหยินซวงได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วและนางก็ให้คำแนะนำที่สอดคล้องกันดูเหมือนว่านางจะไม่ฟังเลย เป็นเรื่องน่าชื่นชมที่สามารถละทิ้งแนวคิดทางโลกและไล่ตามความรักของนางอย่างกล้าหาญ แต่ นางจะลืมตาดูว่าผู้ชายคนนั้นมีค่าพอหรือไม่ผู้หญิงที่มีความรักนั้นช่างโง่เขลาเสียจริงหนิงหยุนช่างน่าสงสารจริงๆแต่หงหลวนไม่มีทางเห็นอกเห็นใจนางเลยแม้แต่น้อยเจ้ายังมีหลักการอยู่ไหมบทเรียนก่อนหน้านี้ยังไม่เพียงพอจะต้องส่งความภาคภูมิใจในตนเองของเจ้าไปให้ผู้อื่นเอาเท้าเหยียบย่ำเฟิ่งหยินซวงและอาเฉินต่างก็ประหลาดใจเล็กน้อยพวกเขาคิดว่าหงหลวนไม่แยแสกับทุกสิ่ง แต่ปฏิกิริยาจะรุนแรงมากในเวลานี้อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามพวกเขาไม่สามารถทิ้งหนิงหยุนไว้คนเดียวได้ในเวลานี้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนที่จ้องมองพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสนทนาอย่างใจเย็นในเวลาดังกล่าวเฟิ่งหยินซวงขยิบตาหงหลวนเข้าใจและหยิบระเบิดควันออกจากแขนของนางทันทีและโยนขึ้นไปบนท้องฟ้าหลังจากควันจางลงก็ยังมีคนของพวกเขาอยู่ที่นั่น หัวหน้าคนหายไปแล้วเราควรทำอย่างไรดี หัวหน้าคนลุกขึ้นจากพื้นและพูดอย่างชั่วร้าย พื้นที่นี้เป็นเขตของเราข้าต้องการดูว่าพวกเขาจะหนีไปได้ที่ไหน ในอีกด้านหนึ่งเฟิ่งหยินซวงและคนอื่นๆได้กลับไปที่ลานเล็กๆด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดฮานเอ อาถูกอาเฉินส่งกลับห้องด้วยสีหน้าไม่พอใจและคนที่เสียใจก็กำลังจะร้องให้วู เขาสัญญาว่าจะไปซื้อของกินและทำอาหารอร่อยๆแต่อาหารอร่อยๆหมดเขากำลังคิดถึงการหายไปในทันทีในเวลานี้ทุกคนไม่มีเวลาคำนึงถึงความรู้สึกของเขาแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญกว่าย่อมถูกให้ความสำคัญหญิงหยุนถูกเฟิ่งหยินซวงและหงหลวนพากลับไปที่ห้องเพื่อใช้ยาและเปลี่ยนเสื้อผ้าที่สะอาด แม้ว่าพวกเขาจะคาดไว้แล้วถึงสถานการณ์อันน่าเศร้าที่นางเผชิญอยู่แต่เมื่อนางถอดเสื้อผ้าออก พวกเขาอดไม่ได้ที่จะโกรธพวกเขายังเป็นมนุษย์อยู่เหรอถึงปฏิบัติกับผู้หญิงอ่อนแอแบบนี้ผิวหนังที่หลังของนางถูกปิดด้วยดามแม้ว่าบาดแผลจะไม่หนักหนาแต่ก็ดูน่าตกใจระหว่างทำความสะอาดและทานยาให้นางนางกลั้นไม่อยู่ตัวสั่นด้วยความเจ็บปวดและน้ำตาหยดใหญ่ก็ไหลออกมาเฟิ่งหยินซวงทุบโต๊ะอย่างช่วยไม่ได้และพูดด้วยความโกรธว่า มันอุกอาจจริงๆไม่มีกฎของกษัตริย์ในโลกนี้ที่ให้สิทธิ์พวกเขากล้าประหารพวกเขาเป็นการส่วนตัว มันมากเกินไปหนิงหยุนพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ตั้งแต่ตอนที่ข้าถูกขายให้ตึกแดงขี้เมา ชะตากรรมของข้าขึ้นอยู่กับข้าที่จะตัดสินใจพวกเขา บังคับให้ข้าไปรับแขกแน่นอนว่าข้ายอมตายดีกว่าพวกเขาจึงทุบตีข้าอย่างหนัก และต้องการบังคับให้ข้ายอมแพ้และในขณะนั้นข้าถึงกับคิดว่าถ้าข้าตายแบบนี้ข้าคงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากนักแต่ข้าก็ยังไม่ค่อยเต็มใจนัก ไม่พอใจอะไรเหรอ มีร่องรอยของความผิดหวังและอารมณ์ที่หลากหลายในดวงตาของนาง ข้าอยากถามเขาจริงๆว่าทำไมเขาถึงทำกับข้าแบบนี้เขาสัญญาว่าจะดูแลข้าไปตลอดชีวิต ทั้งหมดนี้เป็นของปลอมหรือเปล่า ขอบคุณที่รับฟังนางสนมแห่งฟินิกซ์พิชิตโลก กดติดตามและเปิดเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดบทต่อไป